ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตล่าสุดนายกสั่งนำกลับมาทบทวนใหม่ ความคืบหน้าเกี่ยวกับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแจกเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้น ล่าสุดนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงการเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจว่า มีการประชุมกันอยู่แล้ว และจะมีนำเรื่องแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนำกลับมาทบทวนด้วย สำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงของการดำเนินการในเฟส สาม ในกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีราว สองจุดเจ็ด ล้านคน วงเงิน สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท ซึ่งที่ผ่านมาเงินดิจิทัลเฟส สาม ได้ผ่านการเห็นชอบจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว และอยู่ระหว่างการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อขอพิจารณาตามลำดับต่อไป สอดคล้องกับนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวภายหลังแถลงถึงความคืบหน้าการเจรจาเรื่องกำแพงภาษีกับสหรัฐอเมริกา โดยระบุถึงการผลักดันโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟส สาม ว่า ขอทบทวนก่อน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สนุก ดอท คอม ด้วยนะคะ